โอเค ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ CK โดรนหรือเกษตรมีชัยนั่นเองนะครับ ศูนย์บินโดรนเพื่อเกษตรบ้านหมี่ลพบุรีนะ ก็ตัวนี้ก็คือเอาตัวเครื่องเก่าเนี่ยมายำใหม่นะครับ มายำใหม่เลย แล้วก็ลองทำท่อใหม่ดูนะฮะ ไม่ได้ท่อเก่า เอาสวยๆหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก็เหมือนเดิมครับแบตก้อนเล็กนะครับ ไม่ใหญ่เห็นนะสองก้อนรวมกันนะฮะโป่งทาบได้เลยนะ มีแค่นี้นะเดี๋ยวลอง test กันดูนะไอตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเก่านะ ดูจากสภาพและสีมอเตอร์และดูสนิมเห็นนะฮะดูสีมอเตอร์และสนิมเอาเก่าจริงนะฮะเก่าเลยแหละนะฮะเก่าเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบินเป็นยังไงบ้าง ที่เรามา test ที่แค่เพราะว่าอะไร มันกินไฟมากกว่า ยิ่งเลี้ยวมากเท่าไหร่ยิ่งกินไฟมากนะครับ เพราะงั้นก็คือจะตอบสนองกับตัวเครื่องไฮบริดได้ดีกว่านะครับ ว่ามันกินไฟมากน้อยขนาดไหน ยิ่งเลี้ยวมากยิ่งกินไฟมาก ยิ่งแบกน้ำยิ่งกินไฟ ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะ ไฟเนี่ยจะเป็นยังไงโวลต์จะเป็นยังไง อันนี้ก็เราถ่ายหน้าจอแล้ววิดีโอไว้นะครับ เป็นบันทึกวิดีโอไว้นะฮะ18 วิแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันว่า ว่ากำลังไฟเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงครับ พร้อมกับบินเครื่องด้วย สตาร์ทมือง่ายสุด ไม่ต้องยุ่งยากอะไร เพราะว่า ถ้าเป็น manual อ่ะ อันนี้ขาดอย่างน้อยเราก็เปลี่ยนได้100-200 บาทถูกกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเร่งเครื่องด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟกันผมอัดหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวตัดต่อลงให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เราบินมาแล้วตั้ง 4 ปีถึง 5 ปีนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูว่า Facebook ไม่โกหกครับ นี่คือระยะเวลาที่ เราใช้งานจริง แล้วก็ไปกับบินกับชาวนาจริงครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบินขึ้นจะเป็นไงโวลต์จะเป็นยังไงครับ ปั๊บเร่งเครื่องครับ รอประมาณ 5 วิ สตาร์ทด้วยพัดรอ 1เห็นหน้าขึ้นแล้ว ไม่ต้องรอครับขึ้นเลย ขึ้นไปเลย เห็นนะฮะขึ้นไปเลยครับโวลต์เนี่ย50 โวลต์คงที่เลยเห็นนะยิ่งเลี้ยวเห็นไหมเราเลี้ยวนะ เห็นไหมเราเลี้ยวแล้วกินไฟเห็นไหม เห็นไหมเราเลี้ยวแล้วกินไฟนะครับแต่กินไม่เยอะเห็นไหม เพราะว่าตัวเครื่องยนต์เอาอยู่และเสียงเครื่องสม่ำเสมอนะ โอเคเดี๋ยวเราลงจอดแล้วขึ้นอีกรอบนึงไปเลยนะ เรายังไม่เบาเครื่องนะเรายังไม่เบาเครื่อง เห็นไหมว่า เสียงเครื่องเนี่ยมันเบาให้เองนะครับอาทิตย์เรากดเบาเครื่องครับ เนี่ย อันนี้คือเรากดเบาเครื่องแล้วก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำมันดูน้ำมันนะเราเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บ เราก็สตาร์ทใบพัดรอนะครับเช็คปั๊มให้เรียบร้อยว่าปั๊มเนี่ยทำงานไหมนะครับเร่งเครื่องปั๊บรอมัน5 วิ1 2 3 4 5เครื่องจะเร่ง เราก็บินขึ้นเลยไม่ต้องรอ แล้วแบตก็น้อยเดียวนะฮะ เราบินขึ้นเลยเห็นไหม โวลต์50เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวเราใส่น้ำมันว่าเป็นยังไงนะ เนี่ย เสียงมันจะเบาเองนะ ปั๊บเราเบาเครื่อง ปรับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอาเครื่องบินกัน ตอนนี้เนี่ยเราใส่น้ำเรียบร้อยนะฮะเราเทปั๊ม ปั๊บเห็นไหมปั๊มออกแล้วนะ โอเคหลังจากนั้น เราเร่งใบพัด นะครับเร่งใบพัดหรือเร่งเครื่องก่อนก็ได้นะครับไม่แตกต่างกัน แล้วก็เร่งเครื่องต่อรอครับ5 วิ เครื่องก็จะเร่ง เครื่องเร่งเสร็จปุ๊บเอาขึ้นเลย เห็นไหมดูกำลังไฟดูโวลต์คงที่เลยฮะเราเปิดน้ำ พอลงจอดเสร็จแล้วฮะ แล้วก็เบาเครื่องนะครับ ทีนี้พอเบาเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเติมน้ำเติมน้ำมันนี่คือน้ำมันที่หมดถังหนึ่งนะครับไปดูกันว่าน้ำมันเท่าไหร่ น้ำมันตัวนี้ประมาณ1 ลิตรนะครับดูน้ำมันนะครับเห็นไหม จากที่เราเทไป1 ลิตรเนี่ยแค่นี้ เนี่ยนะ1 ถังแค่นี้ครับผม1 ถังผมใส่อยู่ที่ประมาณ8 ลิตรนะเนี่ยหมดแค่นี้เองเนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม หมดประมาณ200 มิลลิลิตรแค่นั้นเองครับหมดหรือ100 มิลลิลิตรเนี่ยแค่นั้นเองครับ ไอ้สเปคเครื่องนี้จะอยู่ที่ 2.5 ลิตรได้ 1 ชั่วโมงนะครับเพราะงั้นก็คือหน้างานจริงเราบินอยู่ที่ประมาณ 5 นาที ถึง 6 ถึง 7 นาทีเพราะงั้นแล้วไอ้ตัวนี้ ชิวๆครับผมกับเรื่องน้ำมันนะฮะก็บินได้ประมาณสักผมให้2 รอบ 3 รอบเลยต่อ 1 ลิตรนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะ ใช้น้ำมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเติมน้ำต่อแล้วก็บินต่อเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไอตัวเนี้ยคุณอย่าเพิ่งตกใจนะว่าคุณสั่งเครื่องผมแล้วจะได้สภาพนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเครื่องเก่าที่มาทำบินให้ลูกค้าดูเนี่ยผมบินสภาพงานจริงอย่างเงี้ย นะครับแล้วของเครื่องลูกค้าเนี่ยมันมีกรอบมีเฟรมปิดอยู่แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เพราะงั้นไอตัวนี้ เอามา test ให้ลูกค้าตอนที่มาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังมีตัว 17 ลิตรนะครับ ที่กระพับรัดนะครับรูปเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัว 25 ลิตรนะครับ25 ลิตรก็เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวคุยกันได้นะครับรูปเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกรอบนึงแล้วก็บินอีกรอบนึงนะฮะตอนนี้ก็คือกำลังจะ ใส่น้ำ <laughs> ใส่น้ำอยู่ ก็อย่างที่บอกนะตัวนี้ผมบินมาแล้ว 4-5 ปีนะครับ ก็บินได้ปกตินะฮะกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะเครื่องทนมาก นอกจากว่าเราจะลืมเติมโอตลูปแล้วก็น้ำมันแค่นั้นเองเครื่องถึงจะดับนะครับถ้าไม่ดับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะโอเคเดี๋ยวเติมน้ำแล้วเดี๋ยวเราเทสบินกันต่อนะฮะตามเครื่องทำงานต่อนะครับ ตามจริงไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ครับถ้ามีแบบว่าน้ำยาพร้อมแล้วก็แค่เบาเครื่องก็เทใส่ได้เลยคนอยากดับก็ดับได้ครับ โอเคอันนี้เนี่ยเราใส่น้ำรอบ2นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาโวลต์ขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไงนะโวลต์อ้ายหน้าจอ แป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวเราโวลต์ให้ดูโวลต์ตอนนี้อยู่ที่ 49.4 นะโอเคเช็คน้ำโอเคน้ำพร้อมนะครับ สตาร์ทใบพัด โอเคใบพัดพร้อมเร่งเครื่อง นะครับ5 วิเดี๋ยวดูไฟปั๊บ เห็นไหมเห็นไหม เอาขึ้นเลย แป๊บเดียว เห็นไหม โดนคือโดน ประมาณ40 ลิตรเนี่ยก็อยู่ที่ 4.5 4.4 ประมาณนั้น แค่นี้เองครับเห็นไหมฮะเราถ่ายรูปหน้าจอให้ดูแล้วนะครับว่าโวลต์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเห็นไหมฮะพอมันลดเราก็ใส่ต่อที่ เอาอีกรอบไหมครับอีกถังหนึ่งน้ำมันนะยังไม่หมดถึงครึ่งเลยโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ถังหนึ่งดูดีกว่าว่า น้ำมันนะครับยังไม่ถึงครึ่งเลยเดี๋ยวเราไปดูน้ำมันกันว่าถึงไหนแล้ว โอเคเพื่อไม่เสียงดังนะฮะเห็นไหมน้ำมัน จากลิตรนึงเราใส่ไป2ถังเห็นไหมลดไหมอีกนิดนึงเห็นไหม โอเคงั้นเอาถังที่3เลยดีกว่าไปดูกัน รอบที่3ครับ ขอหลายๆมุมหน่อย สต็อป อันนี้เราก็เบาเครื่องนะครับแล้วก็เติมน้ำต่อไปเลยนะ3ถังแล้วนะ ดูน้ำมันเห็นไหม3ถังแล้วนะ เห็นนะ3ถังแล้วนะ นี่คือ3ถัง โอเคพอเราใส่ถังต่อไปนะอันนี้แบบไม่ได้ดับเครื่องนะเราใส่ไปเลยนะเห็นไหมพอเราเบาเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงก็เงียบนะครับ เราก็เช็คน้ำนะครับโอเค เช็คอะไรเรียบร้อยนะครับเร่งเครื่อง เห็นไหมการเร่งเครื่องเร่งแป๊บเดียว เร่งแป๊บเดียวเลย นะเร่งแป๊บเดียวทำงานเลย ไม่ได้เร่งเยอะอะไรขนาดนั้นเห็นไหมครับ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
โอเค เราจะถ่ายแบบตรงๆไปตรงมานะครับเพราะเราถ่ายรูปก็เรามีอัดหน้าจอด้วยไม่ใช่แบบโดรนบินเฉยๆเราอัดหน้าจอด้วยเพื่อให้เห็นโวลต์ชัดเจนอะไรชัดเจนเพราะงั้นก็คือ สบายใจได้เลยครับกับตัว10 ลิตรนะครับผมนะ ยิ่งตัว17 ลิตรหรือ25 ลิตรอ่ะ ยิ่งทิ้งห่างเลยครับเพราะว่าวัตต์มันสูงมากนะครับเพราะงั้นสบายเลยโอเคระดับเครื่องแล้วมาดูน้ำมันครับ จากบินไป4ถัง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะจากบินไป4ถังนะครับเนี่ย เราเติมประมาณแค่นี้นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ4ถังนะครับเนี่ยแค่นี้เองครับนี่4ถังนะ นี่คือ4ถังเห็นไหม แค่นี้เองนะครับถอดปลั๊ก เราทำระบบแบบ2ชั้นนะครับ ง่ายๆนะครับไม่เอายุ่งยากให้มันมากความนะครับ โอเคเราถอดปลั๊กแดง อย่างเดียว ถอด เฉยๆเครื่องดับเห็นไหมฮะมอเตอร์ไม่มีไฟแล้วก็ถอดเครื่องยนต์ แค่นี้เอง นะครับ ที่เหลือเนี่ยพอไม่ใช้งานแล้วเสียบไว้ ช่างหัวมันนะครับเพราะว่าไฟไม่ได้เสียบ เห็นไหมครับไฟไม่ได้เสียบไฟไม่ได้เสียบ เราถอดออกแล้วเห็นไหม แล้วแบตแค่นี้เห็นไหม ไม่ร้อนเลยนะครับเห็นไหม ไม่มีคำว่าร้อนโหถ้ามีเครื่องเช็คความร้อนผมจะเอาให้ดูอยู่นะครับก็ก้อนแค่นี้ ไฟปั่นเข้านี่นะครับแล้วก็จ่ายให้พวกนี้ด้วยดูดิร้อนที่ไหนมือผมจับได้นะครับคือถ้ามันไม่ไหวก็คือมันไหม้ไปแล้วนะครับเอาง่ายๆคือถ้ามันไม่ไหวคือไหม้เลยนะครับยังไงก็ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่นะครับไปดูในเพจได้นะครับทั้ง10 ลิตร17 ลิตรแล้วก็25 ลิตรเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม Facebook และ YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะฮะแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เบอร์อยู่ท้ายคลิปนะครับผม